สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเหรียญ1บาท ที่ติดใน 10 อันดับ เหรียญผลิตน้อยของเหรียญ1บาทครับ คือเหรียญ1บาทพ.ศ. 2545 เป็นเหรียญกษาปณ์คิวโปนิกเกิล เป็นแบบพระเศียรเล็กด้านหลังวัดพระแก้ว จำนวนผลิต 266,025,000 เหรียญ ติดอยู่ในลำดับที่ 7 ของเหรียญ1บาท เหรียญที่ผ่านการใช้งานยังไม่มีราคานะครับ เหรียญ UNC ที่ไม่ผ่านการใช้งานในคู่มือให้ไว้ 30 บาท เหรียญพ.ศ.นี้เริ่มหาได้ยาก น่าเก็บสะสมไว้ยิ่งครับ มาดูเหรียญที่มีราคานะครับ เหรียญที่มีราคาจะเป็นแบบพระเศียรตรง หรือพระเศียรขวาง เหรียญที่ผลิตจำนวนมาก อาจจะพบเจอเหรียญแบบนี้ได้ครับ